สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดตะไคร้นะครับ คลิปนี้ผมเข้าป่ามาครับ เพิ่งเจอเห็ดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆ ดูนะครับ นี่นะครับ ก็เจออยู่จุดเดียวนะครับ เยอะเลยนะครับ วันนี้ป่าเงียบนะครับ ไม่ค่อยมีคนนะครับ นี่นะครับ ดอกสวยๆ เลยนะครับ นี่ โอ้ ดอกนี้งามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเรียงกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ถ้าไม่มานี่รู้สึกว่าจะเสียดายเลยนะครับ เจอจุดเดียวนี่ก็ได้แกงหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามีแต่ดอกงามๆ เลยนะครับ โอ้ นี่ อื้อหือ สามดอกเลยนะครับตรงนี้ นี่ โอ้โห เมื่อกี้ผมไปเก็บตรงแถวนั้นมีแต่เห็ดแป้งนะครับ ตอนเข้าป่ามาใหม่ๆ นะครับ นี่มาเจอจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินหาดูอีกนะครับ ถ้าเจอเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ดูอีกนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นตามแถวโคกแบบนี้นะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ผมเรียกว่าโคกนะครับ โคกเล็กๆ นะครับ ตัวเห็ดตะไคร้นี่จะชอบขึ้นตามโคกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาเจอเห็ดอะไรนะครับ น่าจะเป็นเห็ดตาควายนะครับ นี่นะครับ หรือว่าเห็ดจมูกวัวจมูกหมูอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็มีหลายดอกอยู่นะครับ นี่ ปกติแล้วไม่ค่อยมีให้เก็บนะครับ เห็ดชนิดนี้ ข้างในเป็นน้ำนะครับ ดอกนี้ใหญ่เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ข้างบนก็มีนะครับ นี่ โอ้โห ขึ้นไปข้างบนโน้นก็มี เดี๋ยวจะเก็บข้างล่างก่อนนะครับ นี่ โอ้ ต้องมุดเข้านะครับ นี่ มีหลายดอกอยู่นะครับ นี่ พอดีที่มาได้หาจุดนี้นะครับ เพราะว่าปีก่อนนั้นเห็ดปลวกขึ้นนะครับ ตรงนี้ มีเยอะเลยนะครับ นี่ได้อีกสองสามดอกนะครับ ดอกนี้ใหญ่นะครับ ข้างบนก็มีนะครับนี่ โอ้โห เดินอ้อมมาทางนี้เจอเห็ดจมูกวัวเยอะเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นู่น ข้างบนก็มีนะครับ แล้วก็ตรงโน้นด้วยนะครับ นี่ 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 ตรงนี้ก็มีนะครับ จมูกวัวนี่เอาทำอะไรกินนะครับ ถ้าเพื่อนๆ รู้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าไปทำอะไรกินนะครับ เพราะว่าเพิ่งเคยเก็บนะครับ เห็ดชนิดนี้ ปกติแล้วก็เดินไม่ค่อยเจอนะครับ โอ้ อย่างเยอะเลยนะครับ น่าจะได้เป็นโลนะครับ เป็นเห็ดที่ค่อนข้างหายากนะครับ ข้างบนก็มีนะครับ นู่น นู่น โอ้ย ตกไปข้างล่าง มีข้างบนอีกนะครับ อึบ อึบ โอ้ย บนโน้นก็มีนะครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆ เลยนะครับนี่ เดี๋ยวต้องไปเก็บอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ มีเยอะเลยนะครับ นี่ นี่ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับ มาเจอฝั่งนี้อีกนะครับ โอ้ เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เหลือที่เก็บไว้ตรงนั้นอีกนะครับ น่าจะเต็มถุงนี้พอดีนะครับ นั่นเห็ดอะไรนะครับ น่าจะเป็นเห็ดพิษนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาจมูกวัวที่เก็บไว้ตรงนั้นนะครับ เก็บไว้ตรงนู้นนะครับ โอ้โห นี่เก็บไม่หมดนะครับเมื่อกี้ นี่ ถ้าเพื่อนๆ มีเมนูนะครับ เมนูเกี่ยวกับเห็ดจมูกวัวนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินนะครับ อาจจะเอาไปให้คนอื่นที่เขารู้เมนูทำกินก็ได้นะครับ อันนี้เพราะว่าปกติก็ไม่เคยได้เก็บนะครับ อย่างเยอะเลยนะครับ นี่ นี่ตรงโคกนี้โคกเดียวนะครับ อันนี้ไม่ได้หาดูดีๆ นะครับ เพราะว่าอาจจะมีอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินนะครับ